นี้จะมีการนัดดินเนอร์ ของหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยครับ
ไม่ฮะสส
ท่านจะไปด้วยไหมครับ
ผมดูก่อนนะดูภารกิจนี่ก่อนนะแต่ว่าจะไปหรือไม่ไปส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหาในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
แล้วที่มีข่าวว่าท่านทักษิณจะไปร่วมด้วยนะครับ
ไม่ทราบเลยครับ
มองว่าเหมาะสมอะไรไหมครับ
ผมว่าอย่างนี้ ถามว่าท่านทักษิณมีสิทธิ์เดินทางไปไหนตอนไหนในประเทศไทยหรือไม่ ถ้าท่านทักษิณมีสิทธิ์เดินทางไป ผมก็เป็นสิทธิ์ของท่าน นะครับ ส่วนเหมือนกับผมเนี่ยถ้าผมติดภารกิจไม่ได้ไปเนี่ยจะบอกว่าผมมีปัญหาก็ไม่ใช่หรอกครับผมก็มีเหตุผลมีต่างๆถึงผมไป ก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ไปก็ไม่ได้มีปัญหาเนี่ยผมยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นในกรณีของท่านทักษิณเนี่ยผมว่า อยู่ที่ท่านตัดสินใจครับท่านมีสิทธิ์ไปอยู่แล้วนะคนไทยทุกคนไปผมว่า ถ้าไม่ได้สถานที่ห่วงห้ามนะครับไปได้ทุกที่ครับ